โรงเรียนวัดคลองสองหน่อ ตั้งอยู่ที่ตำบลตาสัง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 189 คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 57 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 132 คน โดยมีนายคำรณ แจ้งเปีย เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา การประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นปฐมวัย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินด้านกายภาพ ห้องเรียน ห้องน้ำ และบริเวณที่จัดกิจกรรมสะอาด อุปกรณ์วัสดุครุภัณฑ์ในห้องสะอาด มีมุมสุขนิสัยสะอาดจัดวางได้เหมาะสม มีชั้นวางรองเท้าสะอาดวางเป็นระเบียบ มีเครื่องมือและที่จัดเก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาด มีตู้หรือชั้นเก็บเครื่องนอน มีกล่องหรือแฟ้มเก็บผลงานนักเรียน มีที่เก็บของเล่นและสื่ออุปกรณ์เป็นสัดส่วน มีการจัดเก็บอุปกรณ์และของใช้อย่างเป็นระเบียบ มีป้ายสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีข้อตกลงของห้องเรียน มีการจัดโต๊ะครู นักเรียนเป็นระเบียบ ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กในการตกแต่งห้องเรียน จัดห้องสวยงามเป็นระเบียบ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีแสงสว่างเพียงพอ มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีกลิ่นรบกวนนักเรียน ไม่มีเสียงรบกวนนักเรียน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันเหตุการณ์ มีป้ายตามหน่วยการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศแสดงผลงานนักเรียน มีตารางจัดกิจกรรมประจำวัน มีป้ายสมาชิกของห้องเรียน มีภาชนะใส่น้ำดื่มสำหรับเด็ก มีที่วัดส่วนสูงและเครื่องชั่งน้ำหนัก มีสื่อเทคโนโลยีที่จำเป็นและเหมาะสม มีห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วน มีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็ก มีกล่องหรือแฟ้มเก็บผลงานนักเรียนเป็นรายบุคคล มีอุปกรณ์ในการเก็บชิ้นงาน มีที่สำหรับแสดงผลงาน มีร่องรอยหลักฐานในการตรวจประเมินชิ้นงาน มีผลงานนักเรียนครบตามกิจกรรมหลัก มีมุมประสบการณ์ มีสื่อตามมุมที่เพียงพอต่อเด็ก จัดเก็บสื่อเป็นสัดส่วนและเป็นระเบียบ สื่อมีความปลอดภัยและเหมาะสมกับพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็ก องค์ประกอบที่ 2 การประเมินด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรสถานศึกษา แผนการจัดประสบการณ์สำหรับนักเรียน กำหนดการสอน มีสมุดบันทึกพัฒนาการของนักเรียน และสมุดประจำตัวนักเรียนทุกคน มีแบบรายงานการเยี่ยมบ้านเพื่อช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายกรณี ครูมีสื่อการสอนที่หลากหลายเหมาะสมกับพัฒนาการของนักเรียน มีการประชุมและประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่ 3 การประเมินด้านคุณภาพของเด็ก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เด็กมีระเบียบวินัย รู้จักการเข้าแถวตามลำดับก่อนหลังได้ด้วยตนเอง เด็กมีเครื่องแต่งกายที่สะอาด เมื่อนักเรียนใช้ของแล้ว รู้จักการเก็บเข้าที่ได้ด้วยตนเอง เด็กมีพัฒนาการที่ร่าเริงแจ่มใสตามความเหมาะสม นักเรียนกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง มีน้ำใจ
การประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ด้านกายภาพ มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายสถิติแสดงการมาเรียน หรือหลักฐานแสดงการมาเรียนของผู้เรียน มีป้ายแสดงสมาชิกในชั้นเรียน มีข้อมูลแสดงน้ำหนักส่วนสูงของผู้มาเรียน มีมุมส่งเสริมการอ่าน มีสื่อและทะเบียนคุมสื่อการเรียนการสอน มีบันทึกการใช้สื่อ มีมุมเกมการศึกษา มีสมุดบันทึกการใช้แหล่งการเรียนรู้ มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีป้ายข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมสำหรับสุขนิสัย เช่น ที่แขวนแก้วน้ำ แปรงสีฟัน มีที่เก็บเครื่องมือทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยและสวยงาม มีเจลหรือแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อ มีความสะอาด การจัดโต๊ะครูเป็นระเบียบและมีความเหมาะสม มีการจัดโต๊ะนักเรียนที่มีระเบียบและเว้นระยะห่าง มีแสงสว่างเพียงพอ มีอากาศถ่ายเท มีการตกแต่งห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศติดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศแสดงผลงานของผู้เรียน มีป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันเหตุการณ์ มีป้ายบุคคลสำคัญทางการศึกษา เช่น นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวง หรือผู้อำนวยการเขตพื้นที่ เป็นต้น มีป้ายบุคคลสำคัญในท้องถิ่น เช่น ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มีนาฬิกาประจำห้องเรียนที่ใช้ได้ มีตารางสอนประจำห้องเรียน มีตู้หรือชั้นเก็บสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม องค์ประกอบที่ 2 ด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ครูออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล และพัฒนาการทางสติปัญญา ครูจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล และพัฒนาการทางสติปัญญา ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม ผนวกกับการนำบริบทและภูมิปัญญาของท้องถิ่นมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูมีการศึกษาวิจัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในวิชาที่ตนรับผิดชอบ และใช้ผลในการปรับการสอน ครูให้คำแนะนำ คำปรึกษา องค์ประกอบที่ 3 ด้านคุณภาพนักเรียน นักเรียนมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากห้องสมุด แหล่งเรียนรู้ และสิ่งต่างๆ รอบตัว นักเรียนทำงานอย่างมีความสุข มุ่งมั่นในการพัฒนางาน